อร่อยไหมครับ
แม่ก็เพิ่งผ่าตัดกลับมาร่างกายยังอ่อนแอแกยังขยับตัวได้ไม่เยอะยังไงช่วงนี้ฝากแอร์ดูแลหน่อยนะ
ก๊อฟ แม่ใครคนนั้นก็ดูแลเองดิ มันใช่หน้าที่แอร์หรอ
นี่ ตอนกลางคืนเนี่ยแม่ต้องอาบน้ำแล้วก็เข้าห้องน้ำก็เป็นผู้ชายก็ไม่สะดวก
ถ้างั้นก๊อฟก็ให้แม่ก๊อฟอะไปอยู่กับน้องสาวก๊อฟดิ แม่ก๊อฟไม่ได้เป็นคนคลอดแอร์ออกมานะ และอีกอย่างเนี่ย แอร์ก็เป็นคนนอกด้วย จะให้คอยมาดูแลแม่ผัวอยู่แบบเนี้ยมันใช่เรื่องปะ
นี่แก แอร์ เย็นนี้มีอะไรให้แม่ทานบ้างล่ะ
อ๋อ พอดีวันนี้ก๊อฟเขาไม่กลับบ้านนะคะ หนูเองก็หาอะไรกินเรียบร้อยแล้ว ถ้าแม่หิวแม่ก็หากินเองแล้วกันนะคะ
ฉันเป็นแม่ผัวแกนะ ทำไมแกทำกินไม่เผื่อฉันด้วยล่ะ
แล้วทำไมหนูต้องเผื่อแม่ด้วยล่ะคะ หนูเป็นแค่คนนอกนะคะ หนูไม่ได้มีหน้าที่มาดูแลแม่ผัวซะหน่อย แต่ถ้าแม่หิวแม่อยากกินเนี่ย แม่ก็รอให้ลูกชายของแม่มาทำให้กินสิคะ
แอร์ ค่าใช้จ่ายของแม่เดือนนี้ยังไม่ได้เลยนะ
แม่คะ หนูเป็นคนนอกนะคะแม่มาขออะไรกับหนูอะ แม่ก็ไปขอลูกชายแม่สิคะ
นี่ เอามานี่
เอ้า
อ้าวก๊อฟกลับมาแล้วเหรอแม่ทำกับข้าวเสร็จพอดีไปเราไปนั่งกินกัน
ขอบคุณครับแม่มาครับ
อ่ะแอร์จะไปไหนล่ะ
อ๋อหนูจะเอาผ้าไปซักอะค่ะ
ดีเลยงั้นเอาของแม่ไปซักด้วย อย่าลืมนะของแม่น้ำยาซักผ้าต้องเป็นกลิ่นที่แม่ชอบเท่านั้นส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะก็ดูที่มันหอมๆล่ะ
แม่คะ แต่หนูเป็นคนนอกนะคะแม่ การที่แม่จะเอาผ้ามาให้คนนอกซักเนี่ยมันจะดีเหรอคะแม่เอาผ้าเนี้ย ไปให้ลูกชายแม่ซักให้เถอะค่ะ ขอตัวนะคะ
ก๊อฟดูเมียแกนะ แม่ใช้งานแค่เนี้ยทำเป็นไม่สนใจต่อล้อต่อเถียง ยังเห็นหัวแม่คนนี้อยู่หรือเปล่าถ้าแกไม่สั่งสอนเมียแกนะ ต่อไปคงจะมาเหยียบหัวแม่ล่ะ
แม่ เรื่องนี้เนี่ยผมช่วยแม่ไม่ได้หรอกนะ แม่เป็นคนบอกเขาเองไม่ใช่หรอว่าเขาเป็นคนนอกจะไม่ยอมให้เขาช่วยเหลืออะไรเลย
เออแม่คะ แม่กำลังจะไปไหนเหรอคะ
แม่จะไปบ้านลูกสาวน่ะพอดีว่าเขาคลอดลูกแม่จะเอาของบำรุงไปให้ เดือนนี้แม่คงไม่ได้กลับนะ แม่ต้องอยู่ช่วยลูกสาวเขาอยู่ไฟ
อ้าวแล้วหนูล่ะคะแม่ หนูก็ท้องแก่ใกล้คลอดแล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าแม่ไม่อยู่แล้วหนูจะทำยังไงอะคะ ก๊อฟเองเขาก็ทำงานทุกวันนะคะแม่
แม่ก็บอกแล้วไง ว่าทำอะไรอ่ะมันต้องวางแผน แล้วอีกอย่างนี่มันลูกสาวแม่นะ เธอมันแค่สะใภ้ ก็แค่คนนอกถ้าอีกหน่อยแม่แก่ไปเขาก็จะได้ดูแลแม่ดีๆไง
โอ๊ย โอ๊ย
นี่ทำอะไรของแกเนี่ย เรื่องง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้แล้วจะไปทำอะไร
แม่คะ หนูขอโทษค่ะแม่ คือหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเดี๋ยวหนูรีบเก็บ
ไม่ได้ตั้งใจหรือไม่อยากทำกันแน่
แม่
เอ้ากลับมาแล้วเหรอลูก
นี่แม่ก๊อฟบอกแล้วไงวันนี้แอร์เขาไม่สบายมีไข้อยู่แม่ช่วยแอร์สักวันไม่ได้หรอ
มีไข้หรือสำออยกันแน่
แม่แอร์เขาตัวร้อนขนาดนี้เนี่ยแม่ยังหาว่าสำออยอีกเหรอ แม่แม่ก็ดูแลแอร์หน่อยเถอะอีกหน่อยแม่แก่เนี่ยแอร์จะดูแลแม่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๊อฟเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเขาก็แค่คนนอก แม่ไม่หวังพึ่งคนนอกหรอก จำไว้นะก๊อฟ ครอบครัวเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มีแต่คนในครอบครัวเราเท่านั้นแหละที่จะช่วยเหลือกันได้ แม่มีแค่ก๊อฟกับน้องสาวก๊อฟเท่านั้น ส่วนคนนอก แม่ไม่หวังพึ่งหรอก เป็นลูกก็ต้องกตัญญูไม่ใช่มัวแต่ไปเข้าข้างคนนอก แม่จะชอบแอร์หรือไม่ชอบแอร์มันก็เรื่องของแม่
ใช่ที่แม่พูดเนี่ยก็ถูกครับ แอร์จะชอบแม่หรือไม่ชอบแม่เนี่ยมันก็เรื่องของเขาเหมือนกัน ก่อนหน้านี้แอร์เขาทั้งกตัญญูแล้วก็ดูแลแม่เป็นอย่างดีจนกระทั่งแม่เห็นเขาเป็นคนนอก
นี่แก
แม่แม่จะให้แอร์รักแม่ดูแลแม่เนี่ยแต่ดูสิ่งที่แม่ทำกับเขาสิ แม่ไม่ได้คลอดเขามานะแล้วก็ไม่ได้ดูแลเขาด้วย แม่ยังต้องการให้เขาดูแลและเอาใจใส่เลย ทำไมแม่ไม่เริ่มที่ตัวแม่ก่อนล่ะครับ แม่ แอร์เขาเป็นคนดีนะเขาแต่งงานกับผมมาอยู่กับผมเนี่ยก็เพราะว่าเขารักผม อีกอย่างเนี่ยแอร์เขาเป็นภรรยาของผมและก็เป็นแม่ของหลานของแม่ด้วยนะ ผมจำเป็นที่จะต้องปกป้องเขา แม่ก็ดีกับเขาหน่อยก็แล้วกัน
อืม
ขอแค่เขายืนอยู่เคียงข้างฉัน ฉันเชื่อว่าเขาจะไม่มีวันปล่อยให้ฉันเดียวดายแน่นอน